วิธีที่สามนะคะที่คุณจะอยู่กับคนที่เป็นแบบ Narcissist ที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราต้องอยู่เราจะต้องทำยังไงนะมันก็ต้อง set boundary ค่ะ set boundary ก็คือคุณเองจะต้องมีจุดยืนของตัวเองขีดเส้นกั้นไว้ว่าเขาเข้ามาได้เท่าไหร่ ตรงไหนเขาเข้าไม่ได้ เพราะจริงๆ Narcissist ไม่ชอบให้คนมา set boundary เขารู้สึกว่าทุกอย่างมันอยู่ในอำนาจการดูแลของเขา ผมต้องมีสิทธิ์ในส่วนร่วมในการทำสิ่งเหล่านี้กับคุณเขาจะมายุ่งจุนจ้านวุ่นวายกับชีวิตของเรามาบงการชีวิตบงการครอบครัวบงการการใช้ชีวิตของเราไปทั้งหมดเลย ถ้าเราไม่ set boundary นะคนที่อยู่กับ Narcissist จะรู้สึกถูกแบบถูก abuse หรือว่าถูกถูกทำร้ายทางอารมณ์เยอะมาก เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไรเลย บางครั้งเนี่ยคนที่อยู่กับ Narcissist เนี่ยมีความฝันมีความหวังอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่า Narcissist จะมาบอกว่าโอ๊ยไม่ได้เรื่องอย่าไปทำเลยอะไรอย่างเงี้ยคนที่อยู่กับ Narcissist นานๆเนี่ยก็จะค่อยๆหมดใจหมดไฟแล้วก็ไม่อยากจะเถียงไม่อยากจะทะเลาะกับคนคนนี้มาก สิ่งที่จะทำก็คือคนที่ไม่รู้จักวิธีการดูแลนะคะไม่รู้จักการขีดเส้นหรือขีดขอบเขตว่าเขาเข้ามาได้แค่ไหนนะคะก็จะปล่อยให้ Narcissist ย่ำยีจนในที่สุดเขาจะอยู่แบบไร้ตัวตนมากๆฉะนั้นวิธีที่คุณจะต้องดีลกับคนแบบนี้ก็คือ set boundary นะคะทำตัวเองรู้จุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองรู้ความฝันของตัวเองมีจุดยืนที่มั่นคงแล้วก็ไม่เป็นไรฉันจะทำตรงนี้เรื่องนี้ขอฉันตัดสินใจเองเธอไปยุ่งกับเรื่องของเธอเธอไปจัดการกับธุรกิจธุรกรรมของเธอให้ดีแล้วกันตรงนี้เดี๋ยวฉันจัดการเองแล้วก็ขีดเส้นด้วยว่าเมื่อไหร่ที่เธอทำแบบนี้ฉันจะไม่รับนะอย่าไปยอมรับทุกอย่างอย่าไปรับระเบิดทุกลูกที่เขาโยนใส่เราเมื่อไหร่ที่เธอขึ้นเสียงเมื่อไหร่ที่เธอใช้กำลังฉันจะออกไปจากบ้านนี้แล้วก็ออกไปเลยนะคะก็คือ set boundary ให้มันชัดเจนว่าเขาทำได้แค่ไหนและเมื่อไหร่ที่เรารับไม่ได้แล้ว